ครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงอยู่ที่แปลงนาที่ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี มารับชมแปลงนาจัดมินยี่สิบ อายุ เก้าสิบแปด วันนะครับ วันนี้อีก สิบสอง วันเรารู้ผลกันแล้วนะครับ ว่าผลผลิตเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แปลงนี้ นะครับ ข้าวดีดหาย หมดเลยนะครับ เหลืออยู่ปลาปลายไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ข้าวก็เริ่มเหลืองค่อนรวงแล้วนะครับ อีก สิบสอง วันเราดูกันนะครับ ว่าอินทรีย์เคมีกับสารออร์แกนิกของเรา จะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราได้รู้กันแล้ว นะครับ แล้วก็วิธีกำจัดข้าวดีดนะครับ วิธีกำจัดข้าวดีดเรากำจัดกันอย่างไรนะครับนี่เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับ ว่าเรากำจัดข้าวดีด ย่อยต่อสั่งฟางข้าวได้ข้าว ดีขึ้นประมาณไหนบำรุงดิน นี่นะครับ ดูรวงข้าวนะครับ ต้นทานไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เอลงมาหมดแล้ว อันนี้ข้างนานะครับ ก็จะเขียวกว่าข้างในนิดหน่อยนะครับ ดูนะครับ ดูรวงครับ ดูรวง นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ กับสารอาหารที่เราได้ บำรุงให้กับต้นข้าวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือเป็นทางใบนะครับ ดูรวงนะครับ รวงใสรวงเต่งเลยนะครับ นี่ดู แน่นเลยครับ อย่างแน่นเลยนะครับ แน่นรวงใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ การใช้อินทรีย์เคมีนะครับ ควบคู่กันไป เป็นผลดีต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ ช่วยกำจัดข้าวดีด ฟื้นฟูสภาพดินของเรานะครับ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เพราะปลูกได้ ผลผลิตดี แล้วก็กำจัดข้าวดีดได้นะครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการกันดูนะครับ เพราะการใช้เคมีร้อย หรือใช้อินทรีย์ร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องควบคู่กันไปนะครับ ใช้น้อยแต่บ่อยครั้ง อย่าใส่ให้เยอะเกินไป ก็จะเป็นผลเสียน้อยเกินไปก็ผลผลิตก็ไม่ได้ดี ฟาร์มพอดีเท่านั้นครับ ที่จะทำให้ผลผลิตออกมาได้อย่างนี้ครับ นี่อันนี้ข้างในนะครับ ข้างในก็จะเหลือง สวยนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวอีก สิบสอง วันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูผลผลิตแปลงนี้กันนะครับ ว่าจะได้ไร่ละกี่ตันนะครับ เกินนาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะครับ แปลงของลุงตีเองนะครับ ทำเองนะครับ ดูแล แล้วก็ใช้ อินทรีย์ชีวภาพ อินทรีย์เคมีบวกสารออร์แกนิกนะครับ ฉีกดูแลบำรุงทั้งทางดินและทางใบนะครับ ผลผลิตออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่เห็นภาพยังไม่มีผลผลิตให้เห็นนะครับ ยังวัดกันไม่ได้ แต่ต้นทุนเรารู้แล้วละครับ ว่าต้นทุนเรา ไม่เกินไร่ละ สามพัน ครับ อันนี้ อันนี้นะครับ ไร่ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ นี่นะครับ การลงทุนนะครับ แต่ผลผลิตได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับเป็น เพี้ยเป็น หนอนบนใบกันนะครับ แต่ของเราใบใสสะอาดต้นเราแข็งนะครับ ต้นเราแข็งนี่ครับ เพี้ยไม่สามารถจะรบกวนได้ แต่เราก็ฉีก ยาป้องกันไปหนึ่งรอบก่อนที่เราจะปล่อยน้ำนะครับ อันนี้เราก็สบายใจได้นะครับ เพราะการใช้อินทรีย์เคมีทำให้ข้าวเราต้นแข็งบวกออร์แกนิก ข้าวเราต้นแข็งใบตั้งใบสากนะครับ แมลงก็ไม่รบกวนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ